ผมในนามนายกองค์การบริหารส่วนตำบลพรุในอำเภอเกาะยาวจังหวัดพังงาครับ ยินดีต้อนรับนักท่องเที่ยวสู่การท่องเที่ยวแบบโฮมสเตย์นะครับ การท่องเที่ยวที่มีชุมชนเข้ามาร่วมการบริหารการจัดการนะครับ
ชุมชนบ้านพรุในตั้งอยู่หมู่ที่ 3 ตำบลพรุใน อำเภอเกาะยาว จังหวัดพังงา คือแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดพังงา เป็นดินแดนสวรรค์กลางทะเลอันดามันของนักท่องเที่ยว การเดินทางมาบ้านพรุในบนเกาะยาว สามารถโดยสารเรือเฟอร์รี่ได้จากหลายท่า แต่ส่วนใหญ่นักท่องเที่ยวจะลงที่ท่าเรือเจียนวานิชจังหวัดภูเก็ต เพียง 48 นาทีก็เดินทางถึงเกาะยาว นักท่องเที่ยวจะได้รับการต้อนรับด้วยน้ำมะพร้าวหอมหวาน ก่อนจะเดินทางมาที่พักแรมและท่องเที่ยวตามความต้องการ ชุมชนส่วนใหญ่ของชาวเกาะยาวเป็นชาวไทยมุสลิม มีอาชีพหลักคือทำประมงและการเกษตร ผลผลิตจำนวนมากและมีชื่อเสียงของชุมชนบ้านพรุในคือมะพร้าว การได้ชมเหล่าวานรทั้งรุ่นน้อยรุ่นใหญ่เก็บมะพร้าว และโชว์ความสามารถต่างๆ เป็นความน่ารักและสนุกสนานที่สร้างเสียงหัวเราะให้กับนักท่องเที่ยวที่มาเยี่ยมชม อาชีพประมงพื้นบ้านของชาวบ้านพรุในยังคงอนุรักษ์วิธีการจับปลาแบบดั้งเดิม คือการใช้ลอกดักปลาหรือภาษาท้องถิ่นเรียกว่าไสสามารถดักปลาในน้ำลึกได้ถึง 50-60 เมตร ทำให้สามารถจับปลาน้ำลึกที่มีขนาดใหญ่ได้ นอกจากนี้ชาวบ้านที่นี่ยังมีฝีมือในเรื่องของการทำเหยื่อปลาหมึกไว้สำหรับดักปลาด้วยเช่นกัน จากเกาะยาวนักท่องเที่ยวสามารถนั่งเรือสปีดโบ๊ทจากท่าเรือโละจากเพื่อไปเกาะไข่ในและเกาะไข่นอกได้ ที่นี่เป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงมากที่สุดแห่งหนึ่ง ความงดงามของเกาะไข่ใน คือหาดทรายสีขาวและน้ำทะเลที่ใสสะอาด จนสามารถมองเห็นฝูงปลาได้อย่างชัดเจน และบริเวณชายหาดยังพบงูทะเลที่หาดูได้ยาก โดยจะหลบซ่อนตัวอยู่ในหินแปลกตา จากเกาะไข่ในสามารถนั่งเรือเดินทางไปยังเกาะไข่นอก สถานที่ท่องเที่ยวแห่งนี้มีชายหาดที่สวยเหมาะแก่การเล่นน้ำ เราจึงเห็นนักท่องเที่ยวจำนวนมากมาพักผ่อนอาบแดดและเล่นน้ำกันบริเวณนี้ บริเวณใกล้ๆหาดจะมีร้านค้าร้านอาหารต่างๆไว้คอยบริการนักท่องเที่ยว เป็นความร่วมมือของคนในชุมชนและเครือข่ายการท่องเที่ยวที่ร่วมกันบริหารและนำรายได้ส่วนหนึ่งมาพัฒนาการท่องเที่ยวของเกาะให้ยั่งยืนต่อไป ฟ้าเริ่มรับแนวแบ่งเขตเส้นระหว่างผืนน้ำและผืนขอบฟ้าในบรรยากาศค่ำคืน เริ่มจากการต้อนรับด้วยอาหารแบบชาวมุสลิม ในบรรยากาศริมทะเล เราจะตามชาวประมงเพื่อไปดูการตกหมึกในท้องทะเลที่มืดมิด ก่อนกลับเราจะแวะพักที่โฮมสเตย์อันแสนอบอุ่นและเงียบสงบในบรรยากาศชาวเลแห่งเกาะใต้ เกาะแห่งนี้มีเรื่องราวให้เขียนบันทึกและเต็มไปด้วยความทรงจำที่น่าประทับใจ เราชุมชนบ้านพรุในยินดีมอบความสุขจากธรรมชาติและประสบการณ์ชีวิตที่คุ้มค่าซึ่งคุณสัมผัสได้พวกเราชุมชนบ้านพรุในยินดีต้อนรับค่ะ